大家好，我是zhanglaoshi。今天我们来学习中国人之间常用的称呼和应答语。สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนวิธีเรียกและขานรับแบบคนจีนนะครับ ต่อไปเรียนคำศัพท์ขานรับ เวลามีคนเรียกเราตอบว่ายังไง อันนี้คือใช้ที่สุดคำแรกคือเอ้ย เอ้ย เอ้ย เอ้ยภาษาไทยบอกอะไรฮะ ถ้าสมมติพี่ชายเรียกเรา เราดิ เอ้ย ต่อไปคำที่สอง说说说ว่าอันนี้เวลาภรรยาเรียกเราเราก็说คำที่สาม什么事儿什么事儿แปลว่าอะไร ถ้าเรียกคนพี่เหลียวดีกว่าพี่เหลียว เอ่อเรียกว่าเหลียวเกอใช่ป่ะเหลียวเกอ เขาตอบ什么事儿什么事儿คำที่สี่怎么了怎么了เวลาเราเรียกคนแม่เราเรามา ทำไมตอบว่า怎么了ต่อไป干啥干啥ถ้าเรียกเพื่อนสมมติเรียกเอ่อ小伟ดีกว่าเรียกว่า小伟เขาตอบ干啥干啥ภาษาไทยไม่ทำไมคือเพื่อนเพื่อนกันเวลาตอบอันนี้คือไม่ค่อยสุภาพมากถ้าคนที่มีอายุแล้วรุ่นพี่รุ่นอะไรตอบเราไม่ควรพูดคำนี้อันนี้คือตอบ คนที่ในบ้านหรือว่าเราเป็นพี่ เวลาตอบคนน้องได้ หรือว่าเพื่อนเพื่อนสนิทตอบ干啥ถ้าแล้วแต่ทุนเสียงก็ได้ถ้าเรา พูดหวานหวานหน่อย干啥ก็ได้ถ้าเราอารมณ์ไม่อารมณ์ไม่ดี干啥ความหมายคือเราอารมณ์เสีย ตอบไม่ดีคือไม่สุภาพคำสุดท้าย来了来了ความหมายคือมาแล้ว เวลาเราไปร้านอาหาร เราสั่งอะไรหรือว่าอะไรเรียกเถ้าแก่ใช่ปะ老板老板แล้ว老板ตอบว่า来了来了มาแล้วเวลาเราเรียก พนักงานเสิร์ฟก็ได้服务员เขาตอบว่า来了来了ความหมายมาแล้วมาแล้วแต่ว่าคนยังไม่มาแต่เสียงต้องพูดก่อน来了เดี๋ยวก็มาอันนี้ก็เป็นขานรับถ้าใครมีคำศัพท์ อื่นๆเพิ่มเติมอีกคอมเมนต์บอกข้างล่างนะครับ谢谢大家观看视频再见。